สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาระเบิด Official เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ดันด้นมาแสนไกล ด้วยจุดหมายที่เป็นผู้ชายของเจ้านะครับเราก็เดินทางมาฮอดหน้างานแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่หลงทาง มันหลงทางครับหลงทางเนี่ยครับ เออเนื่องด้วยใน จี พี เอส บนบุก มันไปขึ้นอีกบ้านหนึ่ง แต่ว่าเรามาเล่นอีกบ้าน มันก็บ่ขึ้นคือกันเนาะ ตั้งห้านเสยเนาะโอ้เที่ยงก็ตั้งห้านแล้ว บ้านเพ็กตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้เรามาฮอดหน้างานแล้ว ผู้ใดมาจอดรถตันทางหมู่เลย รถบ่ค่อยไม่ขายนี่เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ สิไว้หมู่แล่นไกลเลยบ่ โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย จอดเอาโลบ่
เจ้าเห็นแล้ว
จอดรถก็บ่เมืองฟ้าเมืองหมอกเนาะอีพ่อเอ้ย หม้องจอดก็เข้าไปจอดข้างในก็ได้อยู่ไม่มาจอดตันทางรถทางรถอีพ่อเอ้ยจะเป็นเจ้าอยากขายมาขายของก็จะมันบ่รู้จักอันนี้ครับ ยังสิบ่ โอ้ย มันบ่ได้ โอ้ย แต่ละแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะ เอ้า เอ้า มีหยังล่ะ โอ้ยเมื่อยเด้ มันมาพ้ออิหยังอีกเนาะเนาะ จักอิหยังดอก อยากขายแต่ของ มาจอดรถตันทางหมู่อีกโอ้ย ขี้ร้ายโพดเอาเว้ย
คือสั่น ตั้งอันบ่เห็นติพื้นที่แคบมัน
แคบปานใดก็ยังสิมาอั่น
มาตั้ง
แหย่อยู่
แหน่เวทีหมอลำเนาะ
โอ้ยเมื่อยเด้บ่รู้จักความคัก แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักมาพ้อหยังดอก เฮ้อ ก็เลยสิสูนอีหลีซะ
บ่ทันแล้วสูตรไอ้สูตรไปแล้ว
สูนแล้ว
ไอ้ด่าหนูแล้ว
ด่าเบิดแล้วมื้อนี้บ่สนใจแล้ว
นั่น มันบ่ปากมันหรอก
เอ้ยก็ช่าง เอาแบบ ง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะ จอดอิหยังจอดรถจอดเบิ่งฟ้าเบิ่งหมอก
เห็นบอกกับแท้น้ำนั่นน่ะ
เห็นเบิดล่ะเห็นฮอด หม้องขุดมีกะปู เอ้ย โอ้ย จะขายของก็จะขายโพด มาเบิ่งฟ้าเบิ่งหมอกหยัง เอ้ย ขออนุญาตเป็นจดหมายบรรยายอักษรพี่น้องครับ ถึงตอนขั้นที่สี่ เด้อรถคันจอดเบิ่งทางเบิ่งหมอกอิหยัง เจ้า ฮอดหน้างานแล้ว โอ้ มื้อนี้มันเป็นมื้ออิหยังนี่พี่น้อง มันคือหนหวยไปเบิดซุอย่างซุแนวแท้ คันแข้วไปเบิดเอาโลดเว้ย จากนี่ก็โอ้ยเนาะ ทีมงานเราก็ตั้งร้านแล้วแล้ว เร็ว เร็วขนาด มีฮอดหมอลำซิ่ง จักวัดใดเป็นบ้านใดช่วงนี้มีงานหลาย ที่จอดรถสะดวกสบาย หม้องเบิ่งหมอลำนี่หลายคนแล้ว ฮั้ว อิหยังล่ะ อิหยังล่ะพอแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เออ ทีมงานก็มาฮอดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ เฮ้ย พี่น้อง เออ ขี่รถไปตากแดด ไสว่ามาฮอดหน้างานสิถ่ายบัดนี้
บ่มีอารมณ์ถ่ายดอกอ้ายจ่มให้หนู
นั่นเห็นบ่
ด่าให้เฮา
เฮ้ย ความนั้นล่ะอยากมาว่าซั้น
นั่นแหล้วไปบ่อ้ายด่าหนูเนาะ
คลิปก็บ่ถ่าย บ่เกี่ยวดอก คนมันสิเฮ็ดดอก
เกี่ยวโพด เขาสิตั้งคลิปด่าเราว่าซั้น แหงแข็ง
เอ้ย
นี่สิมาอยากถ่ายคนเขาอารมณ์ดีพอแรงเขาสิมีแนวถ่ายมีแนวเว้า มันด่าเราคือหมูคือหมานี่
ด่าคือหมูคือหมา เขาด่าจั่งใด หมูมันด่าจั่งใด คือตัวแม่ง
เออ
ด่าคือหมูคือหมาเนาะ ด่าคือหมูคือ เฮ้ยเลือดไหล
ยามถ่ายคลิปบ่กล้าด่าเราดอก
บ่ก็ด่าแล้วนี่
ลงคลิปธรรมดาด่าเราว่าซั้น
ด่าแล้วนี่ ด่าแล้ว
บ่มันบ่คือกันเดะ
ด่าแล้ว เดี๋ยวแบบใดอยากได้แบบใด
มันบ่คือกัน
เสียเบิด
เสียก็ช่าง อ้ายนี่
บ่ ลงคือเก่าบ่สนใจ
แจ้งแล้ว แต่บ่ให้อ้ายด่าหนูยามนั้นหนูสิด่าด่าเรา เขาอารมณ์ดีบ่แรงล่ะ เขาเปิดให้ก็มันเขียนว่าบ้านเพ็ก เขาก็เขียนว่าบ้านเพ็กแล้วก็มาด่าเรา ลองเจ้าของหาติล่ะ เจ้าของรู้หลายคือบ่มาเองโลด
เออ ยังอีกบ่ แน่ เออ พ้อคลิปต่อไปครับ สำบายดี สวัสดีครับ